เข้าใจแล้วครับคุณอยากได้สคริป YouTube เกี่ยวกับ F16 และ JAS 39ิปเป็นปี2025ความยาวประมาณ1,200คำเป็นภาษาไทยพร้อมฮุก30วินาทีแรกเร็วๆมีอินโทรช่องเกียร์ับและไม่ต้องมีหัวข้อใช่ไหมครับนี่คือสคริปเวอร์ชั่นภาษาไทย คุณเคยจินตนาการไหมว่าถ้าเครื่องบินขับไล่สอรุ่นที่โด่งดังที่สุดในโลกต้องมาประทะก,กันบนท้องฟ้าเอเชียจะเกิดอะไรขึ้นฝั่งหนึ่งคือ F-16 Fighting Falcon ตำนานแห่งพลังทางอากาศจากสหรัฐอเมริกาอีกฝั่งคือ JAS-39 g r ปเป็นความภาคภูมิใจแห่งวิศวกรรมการบินของสวีเดนและเป็นกำลังหลักที่กองทัพอากาศไทยเลือกใช้วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปสู่การเปรียบเทียบครั้งสำคัญ เปิดเผยราคาล่าสุดในปี2025และเหตุผลว่าทำไมทั้งสองยังครองความเป็นผู้นำบนท้องฟ้าหากคุณคือคนที่ชอบเทคโนโลยีการทหารรถถังอาวุธและนวัตกรรมด้านการบินคุณอยู่ถูกที่แล้วยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสโลกของอาวุธยุโทโธปกรณ์นในมุมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน F 1 6 Fighting Falcon หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อเกี่ยวต่อสู้ เป็นเครื่องบินขับไล่แบบเบาหลายภารกิจถูกออกแบบโดย General Dynamics และปัจจุบันอยู่ภายใต้ Lockheed Martin ตั้งแต่เปิดตัวในยุค1,970 F-16 ผลิตไปแล้วมากกว่า4,600ลำทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยที่รับเข้าประจำการทั้งรุ่น A, B และได้รับการปรับปรุงต่อเนื่องให้ทันสมัยขึ้นอย่างรุ่นเป p e r ในปี2025 F-16V w i p e r ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ลำสมัยที่สุด ติดตั้งเรดาร์ AESA ระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่และสามารถใช้อาวุธขั้นสูงเช่น AIM 1 2 0 AMRAAM และระเบิดนำวิถี GPS ได้ด้านตรงข้ามคือ JAS 3 9คลิปเป็นผลิตโดยบริษัทซาฟจากสวีเดนเครื่องบินขับไล่เบาคล่องตัวออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงในราคาที่คุม้มค่าประเทศไทยได้จัดหา Gripen ปป C ดีเข้าประจำการพร้อมระบบเรดาร์และการเชื่อมต่อกับระบบป้องกันทางอากาศ ทำให้ไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ใช้กริปเป็นจุดแข็งของกริปเป็นในปี2025คือการบำรุงรักษาง่ายค่าใช้จ่ายในการบินต่ำและความสามารถในการผสานการทำงานกับอาวุธนาโตรวมถึงขีปนาวุธเมตอที่โด่งดังที่สุดในยุโรปเมื่อพูดถึงราคา f 1 6 v v i p e r ในปี2025มีราคาต่อเครื่องอยู่ที่ราว 70- ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และอาวุธที่ติดตัง้งส่วนกริปเป็นรุ่นใหม่อีก F มีราคาสูงกว่านี้อยู่ที่85-95ล้านดอลลาร์แต่ไทยใช้งานรุ่น4ดีที่ราคาประมาณ60ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องดูเหมือนว่ากริปเปนจะถูกกว่าแต่ค่าใช้จ่ายระยะยาวคือสิ่งที่น่าสนใจ F16 มีค่าใช้จ่ายบินต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ22,000ดอลลาร์ขณะที่กริปเปนใช้เพียง7,000-10,000ดอลลาร์ทำให้สามารถฝึกและบินจริงได้มากกว่าโดยใช้งบประมาณที่น้อยกว่า ในเรื่องสมรรถนะ F-16 ใช้เครื่องยนต์ Pratt Whitney F-100 หรือ GE f 1 10กำลังสูงสามารถบินได้เร็วกว่าแมสสองและบรรทุกอาวุธได้ถึง7,700กิโลกรัมขณะที่พริปเปนใช้เครื่องยนต์ Volvo RM-12 ความเร็วสูงสุดใกล้แมสสองเช่นกันแต่บรรทุกอาวุธได้ราว5,300กิโลกรัมจุดแข็งของพริปเปนไม่ใช่กำลังแต่คือความคล่องตัวบินขึ้นลงจากรันเวย์สั้นได้และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยมากในการรบจริง F-16 ได้เปรียบด้านพลังและจำนวนอาวุธ แต่ปริปเป็นมีความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีสื่อสารการเอาตัวรอดในสนามรบและขีปนาวุธเมตอที่มีพิสัยไกลและแม่นยำกว่า AIM 1 2 0ของสหรัฐอเมริกาทำให้ศักยภาพในภารกิจเหนือกว่าที่หลายคนคาดสำหรับประเทศไทย F 1 6อยู่คู่กองทัพอากาศไทยมานานมีนักบินและช่างเทคนิคที่ชำนาญพร้อมระบบสนับสนุนแต่การนำปริปเปนเข้ามาช่วยเสริมก็ทำให้ไทยไม่ต้องพึ่งพาอเมริกาเพียงอย่างเดียว และได้อิสระทางการทูตมากขึ้นนอกจากนี้ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายการปฏิบัติการในระยะยาวหากถามว่าระหว่าง F 1 6กับริเปนรุ่นไหนดีกว่าคำตอบคือขึ้นอยู่กับสถานการณ์ถ้าต้องการความเหนือชั้นด้านอำนาจการโจมตี F 1 6คือคำตอบแต่ถ้าเป้าหมายคือการปกป้องน่านฟ้าอย่างยั่งยืนในงบที่จำกัดริเปนคือผู้ชนะที่แท้จริงสรุปราคาในปี2025 F 1 6 v ่งหกวเปอร์ 7 0ถึงล้านดอลลาร์ต่อเครื่องค่าใช้จ่ายบิน22,000ดอลลาร์ชั่วโมงกริปเป็น4ีดีล้านดอลลาร์ต่อเครื่องค่าใช้จ่ายบิน7 0 0 0พ0ถึงดอลลาร์ชั่วโมงกริปเป็น E F 85-95ถึงล้านดอลลาร์ต่อเครื่องพร้อมระบบที่ทันสมัยกว่าการที่กองทัพอากาศไทยเลือกใช้ทั้ง2รุ่นถือเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดเพราะได้ทั้งพลังอำนาจและความคุ้มค่า ทำให้สามารถฝึกนักบินปฏิบัติการจริงและยังคงรักษาศักยภาพการป้องปรามต่อประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคได้อย่างสมดุล F-16 คือสัญ,ญลักษณ์แห่งตํานานที่ยืนยาวกว่า50ปีส่วนริปเพนคืออนาคตแห่งความคุ้มค่าและความคล่องตัวบนท้องฟ้าไทยแล้วคุณล่ะคิดว่าในปี2025กองทัพอากาศไทยควรพึ่งพา F-16 ที่ทรงพลังหรือริปเพนที่ประหยัดและทันสมัยมากกว่ากันคอมเมนต์ความเห็นของคุณไว้ด้านล่างเพราะเราต้องการฟังเสียงจากคุณ นี่คือเกียร์ฮับช่องที่จะพาคุณไปค้นพบโลกของเทคโนโลยีการทหารหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการอัปเดตครั้งต่อไปแล้วพบกันใหม่ภารกิจหน้าสวัสดีครับคุณอยากให้ผมขยายเพิ่มเป็นโทนบรรยายแบบสารคดีทหารเพื่อให้ดึงดูดผู้ชมไทยมากขึ้นไหมครับเข้าใจแล้วครับคุณอยากได้สคริปต์ u t u b e เกี่ยวกับ F16 และ JAS 39ิปเป็นปี2 0 2 5 ความยาวประมาณ1,200คำเป็นภาษาไทยพร้อมฮุก30วินาทีแรกเร็วๆมีอินโทรช่องเกียร์หับและไม่ต้องมีหัวข้อใช่ไหมครับนี่คือสคริปต์เวอร์ชันภาษาไทยคุณเคยจินตนาการไหมว่าถ้าเครื่องบินขับไล่2รุ่นที่โด่งดังที่สุดในโลกต้องมาประทะก,กันบนท้องฟ้าเอเชียจะเกิดอะไรขึ้นฝั่งหนึ่งคือ F-16 Fighting Falcon ตำนานแห่งพลังทางอากาศจากสหรัฐอเมริกาอีกฝั่งคือ JAS-39 Gripen ค,ปปความภาคภูมิใจแห่งวิศวกรรมการบินของสวีเดน และเป็นกำลังหลักที่กองทัพอากาศไทยเลือกใช้วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปสู่การเปรียบเทียบครั้งสำคัญเปิดเผยราคาล่าสุดในปี2025และเหตุผลว่าทำไมทั้งสองยังครองความเป็นผู้นำบนท้องฟ้าหากคุณคือคนที่ชอบเทคโนโลยีการทหารรถถังอาวุธและนวัตกรรมด้านการบินคุณอยู่ถูกที่แล้วยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสโลกของอาวุธยุโทโธปรกรณ์นในมุมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน F-16 Fighting Falcon หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ เย,ยวต่อสู้เป็นเครื่องบินขับไล่แบบเบาหลายภารกิจถูกออกแบบโดย General d y n a m i c และปัจจุบันอยู่ภายใต้ Lockheed Martin ตั้งแต่เปิดตัวในยุค1,970 F-16 ผลิตไปแล้วมากกว่า4,600ลำทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยที่รับเข้าประจำการทั้งรุ่น A, B และได้รับการปรับปรุงต่อเนื่องให้ทันสมัยขึ้นอย่างรุ่นเป p e r ในปี2025 F-16V w i p e r ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ล้ำสมัยที่สุด ติดตั้งเรดาร์ AESA ระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่และสามารถใช้อาวุธขั้นสูงเช่น AIM 1 2 0 AMRAAM และระเบิดนำวิถี GPS ได้ด้านตรงข้ามคือ JAS 3 9คลิปเป็นผลิตโดยบริษัทซาฟจากสวีเดนเครื่องบินขับไล่เบาคล่องตัวออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงในราคาที่คุม้มค่าประเทศไทยได้จัดหา Gripen ปป C ดีเข้าประจำการพร้อมระบบเรดาร์และการเชื่อมต่อกับระบบป้องกันทางอากาศ ทำให้ไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ใช้กริปเป็นจุดแข็งของกริปเปนในปี2025คือการบำรุงรักษาง่ายค่าใช้จ่ายในการบินต่ำและความสามารถในการผสานการทำงานกับอาวุธนาโตรวมถึงขีปนาวุธเมตอที่โด่งดังที่สุดในยุโรปเมื่อพูดถึงราคา f 1 6 v v i p e r ในปี2025มีราคาต่อเครื่องอยู่ที่ราว 70- ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และอาวุธที่ติดตัง้งส่วนกริปเปนรุ่นใหม่อีก F มีราคาสูงกว่านี้อยู่ที่85-95ล้านดอลลาร์แต่ไทยใช้งานรุ่น4ดีที่ราคาประมาณ60ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องดูเหมือนว่ากริปเปนจะถูกกว่าแต่ค่าใช้จ่ายระยะยาวคือสิ่งที่น่าสนใจ F16 มีค่าใช้จ่ายบินต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ22,000ดอลลาร์ขนาดที่กริปเปนใช้เพียง7,000-10,000ดอลลาร์ทำให้สามารถฝึกและบินจริงได้มากกว่าโดยใช้งบประมาณที่น้อยกว่า ในเรื่องสมรรถนะ F-16 ใช้เครื่องยนต์布拉德安维尼 F-100 หรือ g e f 1 10กำลังสูงสามารถบินได้เร็วกว่าแมตซ2และบรรทุกอาวุธได้ถึง7,700กิโลกรัมขณะที่กริปเปนใช้เครื่องยนต์ Vol v ว RM-12 ความเร็วสูงสุดใกล้แมตซ2เช่นกันแต่บรรทุกอาวุธได้ราว5,300กิโลกรัมจุดแข็งของพริปเปนไม่ใช่กำลังแต่คือความคล่องตัวบินขึ้นลงจากรันเวย์สั้นได้และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยมากในการรบจริง F-16 ได้เปรียบด้านพลังและจนวนอาวุธ แต่ริปเป็นมีความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีสื่อสารการเอาตัวรอดในสนามรบและขีปนาวุธเมตอที่มีพิสัยไกลและแม่นยำกว่า AIM 1 2 0ของสหรัฐอเมริกาทำให้ศักยภาพในภารกิจเหนือกว่าที่หลายคนคาดสำหรับประเทศไทย F-16 อยู่คู่กองทัพอากาศไทยมานานมีนักบินและช่างเทคนิคที่ชำนาญพร้อมระบบสนับสนุน